ขอเสียงให้กับอาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตร
ในที่นี้ใครเคยได้ยินคำว่าเสือตัวที่5บ้างครับยกมือหน่อย ถ้าเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นกลับมาใน5ปีข้างหน้า เสือตัวที่5จะกลายเป็นตำนานพื้นบ้าน โดยถาวร เสือตัวที่5เนี่ยเป็นทั้งเรื่องเล่าแล้วก็เป็นเส้นแบ่งของความเป็นไปได้โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจไทยด้านการผลิตด้านอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นแหล่งจ้างงานนะครับเป็นแหล่งสร้าง GDP แล้วก็เป็นแหล่งที่ส่งกำลังซื้อต่อไปยังภาคเกษตรแล้วก็ภาคบริการเรียกว่าเป็นหัวใจของขีดความสามารถในการแข่งขันที่เราจะแข่งกับโลก ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีนโยบายอุตสาหกรรม เรามีนโยบายอุตสาหกรรมมาหลายยุคหลายสมัย แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่เราทำยานยนต์สันดาปสำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นนโยบายอื่นๆอุตสาหกรรมอื่นก็ไม่ได้ไปต่อเท่าไหร่นัก ถ้าจะต้องสรุปปัญหาของนโยบายอุตสาหกรรมไทยในหนึ่งรูปมันคือรูปนี้ครับ เราเนี่ยกลัวตกขบวน พอเรากลัวตกขบวนเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ยอมลดแลกแจกแถมทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้ขบวนเทคโนโลยีเนี่ยมาผ่านหน้าบ้านเรา แต่พอเขามาผ่านหน้าบ้านเราแล้วเป็นยังไงครับ เขาก็ขนคนขนของขนเทคโนโลยีของตัวเอง แทบจะไม่จอดแวะเราเลยนะครับ เราก็ทำได้แค่เข้าไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่กับขบวนเทคโนโลยีโดยไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมเลย เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุค Hard Disk Drive ต่อมาจะเป็นกับ Data Center อีกนะครับและต่อไปถ้ามีอนาคตอย่างมี EV หรือจะมีเทคโนโลยีใหม่อย่างควอนตัมถ้าเรายังทำแบบเดิมเราก็จะทำได้แค่ไปเซลฟี่กับขบวนเทคโนโลยีแต่ไม่ได้กระโดดเข้าไปมีส่วนร่วมเลย ดังนั้น ตั้งหลักใหม่ข้อที่1นะครับตั้งหลักใหม่ข้อที่1ของยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมไทยคือเราต้องตั้งเป้าว่าเราจะต้องกระโดดขึ้นไปมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนเทคโนโลยีแห่งอนาคตให้ได้มีคนมีของมีสมองของคนไทยเข้าไปอยู่ด้วย ตั้งหลักต่อมานะครับเราจะต้องเข้าใจสภาพความเป็นจริงของอุตสาหกรรมไทยด้วย การเมืองเนี่ยต้องสร้างบนความหวังแต่เป้าหมายต้องตั้งอยู่บนความจริง และถามว่าอุตสาหกรรมไทยปัจจุบันนี้นี่มีหน้าตาเป็นยังไง คำตอบคือมันเป็นเหมือนกับ K-shape K-shape นี่ก็คือมันมีสองขาที่ค่อยๆถ่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับแทบจะไม่มาบรรจบกันกลายเป็นสองโลกของอุตสาหกรรมไทยละ ขาบนเนี่ยคืออุตสาหกรรมชื่อฝรั่งที่เราได้ยินชื่ออยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่ยุคอิเล็กทรอนิกส์ต่อมาถึงฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ EV Data Center นะครับพวกนี้มูลค่าส่งออกอาจจะดูเยอะแต่ว่าสัดส่วนการนำเข้าก็เยอะเหมือนกันทำให้มูลค่าเพิ่มแล้วก็การจ้างงานเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรายังมีอีกขาหนึ่งขาด้านล่างเนี่ยคืออุตสาหกรรมที่เป็นชื่อไทยที่เราได้ยินกันมานานเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์สิ่งทอของเล่นเครื่องดินเผาเครื่องจักรกลเกษตรพวกนี้นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่โตมากับเศรษฐกิจไทยยาวนานกระจายการจ้างงานอยู่ทั่วประเทศมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ปัญหาก็คือกลุ่มนี้มักจะถูกทิ้งขว้างทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะเป็นควรจะได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่อุตสาหกรรมไทยเพราะว่าเขาฝ่าคลื่นโควิดฝ่าคลื่นจีนฝ่าคลื่นเวียดนามมาได้นะครับแต่ไม่ว่ารัฐบาลไหนๆเนี่ยก็มักจะอยากจะเอาตัวเองเข้าไปผูกกับชื่อไฮเทคโดยทิ้งขว้างอุตสาหกรรมเหล่านี้ทั้งที่เป็นแหล่งจ้างงานที่สำคัญมีของที่เป็นโดดเด่นเป็นของไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกอยู่นะครับ ดังนั้นตั้งหลักใหม่ข้อที่2ยุทธศาสตร์ของเราคือเราจะทำยังไงที่จะพาอุตสาหกรรมเก่าให้ไปต่อได้ แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมใหม่เฉิดฉายสู้กับโลกได้นี่คือการตั้งหลักข้อที่2ที่พูดอย่างนี้นะครับไม่ได้แปลว่าเราจะต้องผลิตรถยนต์ทั้งคันเราจะต้องทำสมาร์ทโฟนทั้งเครื่องไม่ใช่ละครับอันนี้เรียกว่ายุทธศาสตร์แบบ Product Champion แบบเดิมที่เราคิดกันมาแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับทุกวันนี้นะครับสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยชิ้นส่วนเดินทางมาจากต่างประเทศทั่วโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติคุณเป็น Apple นะครับเขาก็จะเก็บอุปกรณ์สำคัญอย่างเช่นการทำการออกแบบเบื้องต้นอยู่ที่สหรัฐ ถ้าเป็นซัมซุงเนี่ยก็เก็บการออกแบบที่มีมูลค่าสูงเนี่ยไว้ที่เกาหลีใต้ แต่ว่าการจ้างงานขั้นสุดท้ายที่ประกอบเนี่ยจริงๆก็ย้ายไปไหนก็ได้ตามค่าแรงที่มันต่ำลงนะครับแต่ยังไงก็ต้องใช้ชิปที่มาจากไต้หวัน แปลว่าสิ่งที่เราต้องคิดใหม่ในการทำยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมไทยก็คือเลิกคิดเรื่องการเป็น Product Champion ที่จะต้องทำทั้งคันแต่ทำยังไงที่จะเลือกชิ้นส่วนยุทธศาสตร์หาจุดที่เราเก่งใน supply chain โลกจุดที่เรามีศักยภาพแล้วก็ให้เราเก่งขึ้นเรื่อยเก่งขึ้นเรื่อยๆจนโลกขาดเราไม่ได้ในจุดนั้น แล้วถ้าเราเอาความเป็นศักยภาพของไทยนะครับกับความเป็นไปของโลกมาวางเชื่อมต่อกันนะครับพบว่าเรามีชิ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่จะทำให้เราไปต่อได้ในโลกใหม่เนี่ย3ตัวในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ หนึ่งก็คือเซนเซอร์เซนเซอร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการติดระบบประสาทสัมผัสนะครับตาหูจมูกลิ้นให้กับอุปกรณ์เก่า อย่างเช่นเตียงนะครับเดิมอาจจะไม่มีมูลค่าเตียงที่ตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยแต่ถ้าเราเติมระบบเซ็นเซอร์เข้าไปเขาสามารถจับแผลกดทับได้ วัดอุณหภูมิได้ วัดความชื้นได้ มูลค่าของเตียงสามารถเพิ่มขึ้นได้ 10 เท่า เซ็นเซอร์จึงเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เรามีศักยภาพที่จะไปต่อ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ power chip ก็มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ power chip เนี่ยมันจะเปรียบไปก็เหมือนกับหัวใจหรือกล้ามเนื้อที่มันจะส่งต่อจัดการพลังงานในร่างกายนะครับ อันนี้ใช้เยอะในอุปกรณ์อย่างรถ EV ตัว charger นะครับ รวมถึงเครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศ อีกตัวหนึ่งที่เรามีศักยภาพก็คือ photonic นะครับ photonic เนี่ยมันแปลงแสงเป็นไฟฟ้า แต่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และจะใช้ต่อใน AI นะครับ ตอนนี้ที่ใช้กันเยอะเนี่ยก็ในอุปกรณ์อย่างเครื่องสแกน รวมถึงเราเห็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นใช่ไหมครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่เราเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ใช้ photonic ไอ้สามส่วนนี้เป็นสามารถตั้งออกมาเป็นชิ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ไทยจะมีความสำคัญ และเป็นส่วนที่เราจะเก่งขึ้นได้เรื่อยๆจนโลกขาดเราไม่ได้ เป็นมูลค่าเพิ่มที่เราเกาะขบวนไปกับ supply chain เซมิคอนดักเตอร์ของโลกได้ครับ ตั้งหลักใหม่ข้อที่ 4 นะครับ ต้องเปลี่ยนวิธีทำด้วย แล้วก็ต้องพาอุตสาหกรรมเก่าไปต่อได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราเลยไม่ใช่แค่จะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุน แต่เราต้องสร้างระบบนิเวศเซมิคอนดักเตอร์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ลองนึกภาพนะครับ ถ้ามันเป็นที่ดินที่มันแห้งแล้งเนี่ย แห้งแล้งมากๆ ถ้าคุณจะฟื้นฟูให้กลับมาเป็นป่าได้เนี่ย คุณก็ต้องเริ่มมีโฟกัสก่อนใช่ไหม เราจะต้องไปฟื้นฟูดิน เรามีโฟกัส เรามีอุปกรณ์ 3 ชิ้น แต่ไม่ได้แปลว่าอุปกรณ์อื่นมันจะไม่เติบโต ถ้าต้นไม้เติบโตนะครับ ผลิตภัณฑ์พืชต่างๆ มันก็เติบโตกลับมาเป็นทั้งระบบนิเวศ ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นจากมียุทธศาสตร์แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปให้ระบบนิเวศนี้มันเติบโต หมายความว่าเราจะต้องทำให้เกิด demand ที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศให้ได้ ในด้านหนึ่งนะครับ อุตสาหกรรมเก่าเนี่ยเราสามารถตั้งกองทุนที่จะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมได้ โดยสนับสนุนนะครับ ใครที่เคยเป็นคนทำเฟอร์นิเจอร์โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์อยู่เนี่ยตัดสินใจจะทิ้งโรงงานดีหรือเปล่าเนี่ยเราจะชวนเข้ามาคุยกัน มาออกแบบว่าเปลี่ยนยกระดับเครื่องจักรไหมแล้วก็ติดชิปเข้าไป อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ คุณเคยทำเตียงเนี่ยคุณติดเซ็นเซอร์เข้าไปเนี่ยคุณสามารถก้าวไปสู่โลกใหม่ ไปสู่อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ ไปสู่อุตสาหกรรมสุขภาพที่มันกำลังเติบโตรองรับกับสังคมสูงวัยได้เราต้องไม่ทิ้งกลุ่มเหล่านี้ไว้ข้างหลัง แต่สามารถติดชิปเข้าไปให้อุตสาหกรรมเก่า เพื่อให้เขาไปต่อในโลกใหม่ได้ นอกจากนี้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีบริษัททั้งไทยและต่างชาติที่ผลิตอุปกรณ์ที่ใช้ power chip อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก เครื่องปรับอากาศเนี่ยประเทศไทยผลิตปีละเกือบ 20 ล้านเครื่องนะครับ แต่ตัวสำคัญอย่าง power chip เนี่ยกลับนำเข้าจากต่างประเทศแทบทั้งหมดเลยทำให้มูลค่าเพิ่มมันต่ำกองทุนที่เราจะตั้งเนี่ยก็สามารถเข้าไปจูงใจให้เกิดการใช้ power chip ในประเทศกับเครื่องปรับอากาศเกือบ 20 ล้านเครื่องได้ก็จะขยาย demand อย่างมโหฬาร ทีนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเราจะมี Orange Mega Project หรือว่าเป็นโครงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานสร้างชีวิตที่ดีหน้าบ้านนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาดื่มได้นะครับ โรงกำจัดขยะนะครับกำจัดบำบัดน้ำเสียจัดการภัยพิบัติรวมถึง smart grid ไอ้เหล่านี้แหละที่เราจะทำต่อไปลงทุนระดับแสนล้านใน8ปีข้างหน้าเนี่ยสามารถสร้าง demand มหาศาลอย่าไปคิดแค่ว่าจะยกระดับแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตนะครับอันนั้นต้องทำเป็นเบอร์หนึ่งแต่เบอร์2ก็คือมันจะช่วยสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยยกระดับ demand ให้เราสามารถเติบโตฟื้นฟูพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยให้กลับมาเป็นระบบนิเวศเซมิคอนดักเตอร์ของไทยได้ อันนี้เป็น growth model ที่เราอยากเห็นเราอยากพาอุตสาหกรรมเก่าให้ไปต่อได้แล้วเราก็อยากทำให้อุตสาหกรรมใหม่เนี่ยเฉิดฉาย นี่คือโจทย์สำคัญที่เราตั้งเป้าไว้นะครับในรัฐบาลประชาชนสรุปก็คือยุทธศาสตร์การฟื้นชีวิตเสือตัวที่5นะครับขั้นที่1คุณต้องไม่ใช่แค่เซลฟี่กับขบวนเทคโนโลยีที่ผ่านประเทศไทยละคุณต้องตั้งเป้าที่จะกระโดดเข้าไปอยู่กับเขาให้ได้2คุณต้องเข้าใจสภาพอุตสาหกรรมไทยที่มันมีลักษณะ K-shape เหลื่อมล้ำมากขึ้นเรื่อยๆแต่จะทำยังไงที่จะพาอุตสาหกรรมเก่าไปต่อได้อุตสาหกรรมใหม่ก็ต้องได้เฉิดฉาย 3 เลิกคิดเรื่อง Product Champion ผลิตทุกอย่างในประเทศไทยเป็นไปไม่ได้แล้วทุกวันนี้แต่ละประเทศเก่งคนละจุดใน supply chain นะครับดังนั้นเราเลยกำหนดชิ้นส่วนยุทธศาสตร์3ชิ้นที่จะพาเพิ่มมูลค่าให้เราและดึงอุตสาหกรรมเก่าต่อไปได้แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมใหม่ให้เฉิดฉายด้วยนะครับแต่ขั้นสุดท้ายอยากจะบอกว่า เวลาเรามองนโยบายอุตสาหกรรมเนี่ยเราไม่ได้มองแยกจากส่วนอื่นๆของประเทศที่รัฐบาลทหารรัฐบาลอื่นๆทำนโยบายอุตสาหกรรมไม่สำเร็จเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเข้าไปแก้ปัญหารากฐานอย่างระบบความยุติธรรมอย่างการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับอย่างระบบรัฐราชการถ้าคุณไม่แก้สิ่งเหล่านี้ทั้งประเทศเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นทุกวันนี้ทุกท่านจะได้ฟังนะครับในวันนี้เราจะเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ยกระดับทั้งเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยไปพร้อมกัน ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ 50% เท่านั้น 50% ของยุทธศาสตร์ในการฟื้นชีวิตเสือตัวที่ 5 ให้กลับมาวิ่งได้ให้กลับมาแข่งกับโลกได้ยังมีอีก 50% ที่เหลือนะครับที่คุณจะได้ฟังว่าเราจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมมาจากปัญหาเก่าของเราที่คาราคาซังยังไงที่คุณอิสริยะไพรีพ่ายฤทธิ์จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ